สวัสดีครับวันนี้ร้านไฮโลช่างเชียรสมุทรปราการจะมาแนะนำ ฝา จานจอนะครับนี่นะครับจานจอนะครับ เดี๋ยวผมจะดูนะครับจานจอนะครับนี่นะครับกดมาปุ๊บมันจะเห็นแบบนี้เลยนะครับเขาเรียกว่าจานจอนะครับจานจอเนี่ยเวลาการเล่นนะครับจะขยับแบบนี้มันจะมองเหมือนเอ็กซเรย์นะครับเหมือนเอ็กซเรย์ไม่เหมือนฝานะครับฝานี้ฝาปกตินะครับฝาอะไรก็ได้นะครับฝาอะไรก็ได้นะครับ ฝาปกตินะครับเราเขย่าปุ๊บสมมติเราเขย่าเนี่ยนะครับเขย่าปุ๊บอ่ะมันเหมือนเอ็กซเรย์อ่ะคนเล่นเอ็กซเรย์เขาจะรู้นะครับ เห็นไหมครับมันจะเห็นเงาเงามันจะเป็นหลุมนะครับมันจะเห็นหลุมนะครับมันไม่เหมือนฝาจอนะครับต้องเข้าใจว่าไม่เหมือนฝาจอนะครับนี่นะครับสมมติว่าเราลีน ลีนออกนอกกล้องก็ได้ลีนเข้ามาหาตัวเรานะครับแต่ว่ากล้องอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เนี่ยเราก็กดนี่นะครับจะเห็นไหมครับเห็นหลุมนะครับเห็นหลุมนะครับตัวนี้นะครับเอี่ยวนะครับผมว่าเอี่ยวนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่นะครับเอี่ยวเนี่ยเอี่ยวเห็นเอี่ยวไหมครับ เอี่ยวนะครับมันจะรู้นะครับมันจะรู้เหมือน เนี่ยนะครับเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับ เห็นไหมครับเห็นชัดไหมครับนี่นะครับชัดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเดี๋ยวผมดูครับผมดูให้ อันนี้น่าจะเป็นถ้าชัดคือน่าจะเป็น3ครับผมว่านะ เอี่ยวอ่ะมองเห็นเอี่ยว ถ้าเอี่ยวมันจะขาวเนี่ยสังเกตได้ง่ายๆไม่ต้องเปิดเนี่ยเห็นไหมครับเห็นไหมครับมันจะขาวบนนะครับมันจะขาวบนนะครับ นี่เขย่าเขย่าอีกนะครับเขย่านะครับ เขย่านะครับก็เรียกว่าจานจอนะครับอันนี้จานจอนะครับ อ้าวนี่เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ลีนสมมติว่าเราไม่ถนัดเราก็ลีนนะครับ ลีนไปทั่วจานเลยครับใต้ลูกเรียงนะครับลีนได้หมดนะครับเอาลีนนะครับ เอาลีนแล้วกดดูนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหมเอาไม่ชัด ชัดไหมชัดไหมเห็นอยู่นะครับเห็นไหมครับเห็นหลุมไหมครับหลุมไหมครับเอ็กซเรย์ครับ ดู3 5 5นะครับอันนี้5นะครับ ดูสังเกตดูหลุมครับถ้าคนเล่นเอ็กซเรย์จะรู้นะครับหลุมน้ำดำนะครับเขาจะเห็นเงาเงานะครับเห็นเงาไหมครับเห็นไหมครับ ถ้าท่านใดสนใจก็เข้ามาชมนะครับอันนี้จานจอนะครับจานจอจอจะอยู่ด้านข้างตรงนี้ครับจอจะอยู่ด้านข้าง อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้ต้องเอาออกนะครับนี่เราทำเป็นรูปลักษณะให้ดูนะครับอันนี้จานจอนะครับ ท่านใดสนใจก็ร้านไฮโลช่างเชียรสมุทรปราการนะครับเบอร์โทรก็0890042574อีกเบอร์นึงก็0999379476นะครับ ร้านไฮโลช่างเชียรสมุทรปราการก็ช่วยกดติดตามและ Subscribe ใน YouTube หรือเพจนะครับเพจก็ร้านเราเลยนะครับอยู่สมุทรปราการนะครับ จานจอนะครับนี่นะครับครบเครื่องนะครับ โอเคนะครับขอบคุณนะครับ พอ